อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ อ่าตอนนี้มาเจอกันที่วัดม่วงชุมครับ เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อโตวัดม่วงชุม อยู่บางระจัน เดี๋ยวเราพาขึ้นไปไหว้กัน ไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไงมั่ง ดูโดยรอบนะ ด้านหลังก็จะเป็น ซึ่งเป็นด้านหน้าของพระพุทธรูป หลวงพ่อโตก็จะเป็น มหาเจดีย์ เดี๋ยว หลังจากที่เราขึ้นไป ไหว้ หลวงพ่อ โตแล้วเราก็จะ พาไป ที่ เจดีย์ อ่าหลังจากที่เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว ชึบ ก็จะเป็น บริเวณ โดยรอบ นี่คือโดยรอบ พาเดินดู แสงอาจจะเยอะหน่อยนะครับ วัดม่วงชุมนี่จะอยู่ใกล้ๆกับแยกไหสี่หู แยกไหสี่หู ซึ่ง อยู่ในเขตบางระจันเขตอำเภอบางระจันเนาะ โดยรอบ มาด้านหลัง นี่คือด้านหลังขององค์พระซึ่ง องค์พระนี่ก็จะหันหลังใส่ถนน ถ้าเรามองไปทางโน้นก็จะเห็นยอดของเจดีย์ จะพาขึ้นไปดู ข้างบนมีอะไรเนาะ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือแยกสี่ไหสี่หู แยกไหสี่หู นิดเดียว ใกล้ๆครับสำหรับท่านใดที่จะมา เดินดูรอบองค์พระ วัดนี้ยังไม่เคยมา อ๋อ ก็จะรอบมาด้านหน้าองค์พระครับ นี่คือด้านหน้า นี่ จุ๊บ ก็จะ ก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนกันกับวัด วัดม่วงที่อยู่อ่างทองเนาะ ขึ้นมาก็ ดูไหม ชึบ สำหรับท่านใดที่มานะ ก็จะประมาณนี้เป็นบันได ขึ้น ก็จะ นิ้วกลาง นิ้วกลาง ของ องค์พระ ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ ประมาณนี้ แบบเดียวกันครับ นี่ก็วนออก สวยครับวัดนี้ก็สวย หรือรอบ ลูกสาวไม่ขึ้นมาด้วยร้อน นี่ก็โดยรอบฝั่ง นี้ก็จะเป็นพระนาค นี่ด้านข้างขององค์พระ เป็นเหมือนกลีบบัว ไม่รู้เขาเรียกพระปางอะไรนะมันก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดู ที่ต่อไป นี่คือเจดีย์ เดี๋ยวเราพาไปดู สวยครับ ไม่มีป้ายบอกนะว่าเจดีย์อะไร แต่รู้ว่าทำได้สวย ชั้นเป็นชั้นขึ้นไป อยู่นั่นแหละลูกไม่ต้องมาแดดมันร้อน ดูโดยรอบ ข้างในไม่เปิดให้เข้าครับ อืมแต่ทรงเขาทำสวยดี อ๋อด้านหน้าเจดีย์จะอยู่ทางนี้ ด้านหลังก็จะเป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่ แล้วก็ นี่คือเจดีย์อยู่ตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเที่ยวชมประมาณนี้นะครับมันแดดร้อน ดูแล้วชอบ ก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ